สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือพฤหัสอัศจรรย์ครับ ทุกคืนวันพฤหัส4 ทุ่มครึ่งก็จะเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดต่อสื่อสารเราได้ทางแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
สตาร์ทที่หนูเลยนะ สตาร์ทที่หนูเลยเพราะช่วงนี้สตาร์ทูบคุณถูกเลือกให้มาโชว์เนี่ยคลิปนี้กลุ่มคนกลุ่มนี้เขาเลียนแบบภาพยนตร์
หมายความว่าหนังที่ดังๆเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมาก๊อปปี้อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องค่ะคนเข้าไปดูคลิปเขาเป็นล้านล้านวิว
โอ้ยจริงป่ะ
จริงๆหนูไม่พูดเล่นไปดูไหม
อยากดูมาเลยมาเลย
ไปชมกันเลยค่ะ
ที่เกาหลีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครได้ขึ้นมาคล้องกุญแจด้วยกันที่หอคอยนำซานแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้งไปคู่รักคู่นั้นก็จะไม่มีใครมาพรากเขาสองคนออกจากกันได้ค่ะ โยนเลย
ไม่โดนของล่างไง
น้องน้อง ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
นอกจากล้อเลียนภาพยนตร์ตัวอย่างอย่างเกมมึนโฮแล้ว กลุ่มบุฟเฟ่ก็ยังล้อเลียนภาพยนตร์ตัวอย่างอีกหลายต่อหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ อย่างซักซีดหวยขั้นเทพ
พี่มีเลขอะไรเด็ดบ้างฮะ
ลองเลขนี้เลยน้อง 4 5 เชื่อพี่ตาพี่ไม่เคยพลาด
เอาชุดหนึ่งแล้วกันพี่
รักมันยอดมาก
กับน้องโอปอไม่เห็นน้องเขาจะจริงจังกับมึงเลย
คนนี้ไหนวะ
คนนั้น
นี่เลยไหนวะดื้อ
คนนี้นี่ไงนางแบบขาวขาวสวยหมวยเอ็กเลยมึง
ไอ้ดื้อกูมองไม่เห็นนะเว้ย
ซึ่งกลุ่มบุฟเฟ่นั้นมีทีมงานทั้งหมด 30 คนด้วยกันค่ะ ที่สำคัญก็ยังเป็นแค่นักศึกษามหาวิทยาลัยเท่านั้นเอง แถมยังโด่งดังในวงการโฆษณาถึงขนาดมีบริษัทโฆษณานะคะ มาจ้างให้ทำคลิปลง YouTube อีกด้วย แหมต้องยกนิ้วให้กลุ่มบุฟเฟ่กลุ่มนี้เลยล่ะค่ะ
ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ เขาเรียกพวกเขาว่ากลุ่มบุฟเฟ่ค่ะ
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน นู่นนู่นนู่นด้านนู้นด้านนู้น ขอเสียงปรบมือ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ครับ
ชื่อกระตัวครับ
ครับผม
ชื่อเพนครับ
น้องเพนกับกระตัวเรียนหรือว่าทำงาน
อายุเท่าไหร่ กระตัว
20ครับ
20
ยังเรียนอยู่
21ครับ
21
เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่ทำคลิปมากี่คลิปละ
ครับผม
โอ้โห
นับเลยนับเลยเร็วไม่พอบอกบวกมือพี่ด้วย
โอ้เยอะเยอะมากเยอะมากนี่หานะเนี่ยหานะ
เท่าไหร่
ครับ
ทำเท่าไหร่
9คลิปครับ
9ครับ
9คลิปทำไมต้องเลียนแบบเป็นแบบภาพยนตร์
ที่เลียนแบบเนี่ยเหมือนล้อแค่ตัวอย่างภาพยนตร์นะครับคือตัวอย่างเข้ามาแบบสนุกเลยน่าสนใจเลยผมล้อเลยเรื่องนั้นนี่
คือฮาสุดใช่ไหมเกมมึนโฮนี่
ใช่ครับวิวเยอะสุดเลย
และใครที่รู้ตัวว่าทำคลิปเจ๋ง แล้วก็เก่งแล้วก็เลิศอย่าลืมว่าเราจะเชิญมาที่นี่
ครับ
ช่วง Star Tube คุณถูกเลือกให้มาโชว์แน่นอนนะคะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ คู่ซีคู่หูบุฟเฟ่นี่ครับ ขอบคุณมากครับเชิญเลยครับนี่ทุกสัปดาห์นะครับเฮฮากันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยส่งเข้ามาได้เลย
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับไฮไลท์ทั้งรายการเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมเลยครับ
ไปเลยค่ะ
อยากได้เอาคาถาแรกนี่ขอเป็นมหาอุดได้ไหมครับ ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้า อยู่ยงคงกระพันอย่างนี้มีไหมฮะ
บทนี้สำคัญมาก สัทธาทะนุง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับตำนานขุนพันธ์มือปราบจอมขมังเวท เวลาที่ยิงเสือเสียชีวิตแล้วยิงเสือตายแล้วเนี่ยจะเอาดาบเล่มนี้ตัดคอ
ใช่
ตัดคอเสือเอากระโหลกหรือว่าศีรษะไปต้ม แล้วก็ถลกหนังเนี่ยออกเอากระโหลกเนี่ยวางเป็นพื้นบันไดแล้วก็เหยียบขึ้นไปบนบ้านนี่คือเรื่องจริง ๆ เลยนะครับ
นี่
นี่นะฮะ
มองตูกูไม่เห็นสวรังวรังญาติโยมทั้งหลายลือไปทั่วชื่อเสียงที่อสังสโลปุตสะภุพะพุทโธภควติ
ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกับสองเสือลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับผู้มีวิชาอาคมจอมขมังเวทนั่นก็คือเสือดำและเสือมเหสวนที่ได้มาเล่าถึงชีวิตจอมขมังเวทอันเป็นที่เล่าขานกันในอดีต ตอนที่เป็นเสือเนี่ยนะครับ มีคาถาอาคมแล้วก็มีเวทมนต์เรื่องนี้จริงหรือเปล่าฮะ
จริงจริงๆสิ
แล้วลองเคยเอามาลองจะๆกันเลยก็ไม่ลั่น
ก็ได้
ใกล้ๆแบบใกล้ๆกันอย่างเงี้ยก็ไม่ลั่น
เดี๋ยวนี้ให้ลองได้
แล้วก็ที่ทำให้ผมถึงกับขนลุกเลยนะครับ นั่นก็คือรอยสักลงอาคมบนแผ่นหลังของเสือมเหสวน ที่ท่านบอกเองเลยว่ามีอานุภาพทำให้อยู่ยงคงกระพันมาจนอายุ100 ปีทีเดียว อย่างที่เห็นนี่แหละครับชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่โอ้โหนี่นะฮะโอ้นี่ของจริงเลยนะ
ของจริงนี่
ที่ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งนั่นก็คือรอยบาดแผลที่หัวของเสือมเหสวน ที่ท่านบอกว่าโดนตำรวจยิงเข้าไปที่หัว แต่ว่าลูกกระสุนกระเด้งออก แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนี่ฮะนี่คือบาดแผลจริง ๆ เลย
เรียกจอมขมังเวท
นี่ครับ รวมถึงเรื่องเล่าสุดคลาสสิก การดวลปืนในตำนานของมือปราบจอมขมังเวทนั่นก็คือขุนพันธรักษ์ราชเดชแล้วก็หลวงพ่อเสือดำ
ที่นู่นจังหวัดชัยนาท
แล้วเจอไหมฮะ
เจอกันบ่อยด้วยนะ
ยิงกันไหม
ดวลกันเรื่อยยิงไม่ออก
หลวงพ่อยิงขุนพันธ์ออกไหม
ไม่ออก
แล้วเขายิงหลวงพ่อ
ไม่ออก
อาจารย์เดียวกันต่างคนต่างมีวิชาเหมือนกัน
ยังไม่รู้อาจารย์เดียวกันต่อไปดวลปืนกันให้อาจารย์เดียว
ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามกันในวันนี้แหละครับบอกได้คำเดียวว่ามันมาก
นะเราขี่ม้าไปนะ พาลุงน้อง นะ กลับจากการปล้นแล้วเนี่ย เวลาบ่ายประมาณ4 โมงเนี่ยตำรวจประมาณ80 นายพร้อมทั้งขุนพัน
จังหวัดอะไรครับ ตอนนั้นอยู่ที่จังหวัด
อุทัยธานี
ตำรวจ80นะฮะคุณผู้ชมตำรวจ80 นายนำทีมโดย
ขุนพัน
ขุนพัน
ธนรักษ์ราชเดช ร้อยเอกยศยิ่งร้อยเอกประชาร้อยเอกประสงค์ร้อยเอกบุญลือ พาตำรวจไป
สมัยก่อนรัฐบาลของสมัยรัฐบาลของยังเป็นจอมพลอยู่หรือเปล่า
จอมพลป
ครับ
นเผ่าศรียานนท์จอมพลปพิบูลสงครามตอนนี้ก็ ข้าไปล้อมตามล้อมดักหลวงพ่อปกออกจากปล้นเขาจะต้องดักล้อมยิงเรา
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านขี่ม้าไปเลยไปบอกเสือดำถอนตัวซะ
ครับ
แล้วพูดยังไงไหม
ฮะ
กำนันมานี่ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ให้80 บาทไว้ช่างหนึ่ง ไปบอกตำรวจกินเหล้าคอยเดี๋ยวเสือดำจะกลับไปยิงกันตรงนั้นไม่ต้องไปไหน
โอ้โห
เรื่องจริง
บอกอย่างนี้เลย
บอกนี้ด้วย
หลวงปู่ไม่กลัวเหรอครับ
กลัวทำไม
80 นายเลยนะ
ก็ยิงแล้วไม่ออกอ่ะ
มาเลยก็เราไม่กลัวอยู่แล้วเรามีคาถา
กลับไป เรามีสเตนคาบายคมสัน M2 เม็ดเสนเป็นกลบอลมีพร้อมอาวุธเราเหนือตำรวจแย่
เอามาจากไหนเอามาจากตำรวจ
ไม่ใช่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองปล้นรถไฟทั้งขบวนที่ขนอาวุธญี่ปุ่นขนอาวุธเข้า
ครับ
ใส่โยกออกอัมสเตอร์ดัมพม่าไปนู่นปล้น
แล้วทำไมตำรวจถึงมาจับเราเราก็ไม่ได้เป็นโจรเราเป็นคนดีด้วยซ้ำชาวบ้านก็รักเราทำไมเขาถึงมาจับเรา
แล้วก็มีประเด็นหนึ่งคนที่เริ่มเป็นเสือใหม่ๆมันก็ไปปล้นทางไหนปล้นฆ่านู่นนู่นนี่นี่บอกเสือดำเสือดำปล้นเสือดำสั่งปล้นเสือมเหสวนสั่งปล้นเสือใบสั่งปล้นชื่อมันก็ดัง รับผิดอยู่ผู้เดียว
ก็กลายเป็นเสือดำอย่างเดียว
อาจารย์
คือแสดงว่าสมัยก่อนพอเสือเริ่มมีปั๊บเสือดำเสือมเหสวนเสือใบ
เอาชื่ออะไรไปใช้
ก็เป็นเหมือนกับถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยเป็นเหมือนกับไอดอลของเสือ จุดเริ่มต้นถูกไหมฮะหลวงปู่
ใช่
เสร็จแล้วคนอื่นก็มาเป็นเสือตามแล้วก็มาปล้นตามเหมือนกันแล้วก็มาอ้างชื่อเรา
ใช่
ไปทำไม่ดีก็หาว่าเป็นลูกน้องเรา
ใช่นั่นแหละ ตัวนี้แหละ
ตำรวจก็เลยเอ้ยไม่ได้แล้วต้องปราบปราม
ต้องปราบ
ในสมัยของจอมพลปพิบูลสงคราม
ใช่
แล้วขุนพันธ์ตอนนั้นก็เป็นมือปราบมือหนึ่งเลย
มือหนึ่งแล้วพลโทประชาอีกคนหนึ่ง บุรณธานิตนายพลก็หนวดยาวเนี่ยทั้งคู่นะหนวดงามจ้ะ บอกว่าถ้าปราบเสือภาคกลางปราบไอ้เสือดำได้เมื่อไรเดี๋ยวพวกเสือไม่เหตุวนมากูจะโกนหนวดทิ้งในภาคกลางปราบไม่ได้นี่หิ้วหนวดไปโกนหนวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปราบได้ไหม
ไม่ได้ นั่งอยู่นี่ได้ไหน ต้องหอบหนวด
โอ้ยมันจังเลยอ่ะหลวงปู่มันจังเลยสนุกจังเลยมีอีกไหมเล่าอีกเล่าอีกมัน
ใช่ ใช่ มี วันหนึ่งท่านก็บอกว่า รู้ปราบมาเต็ม6 ปีเนี่ยคุณหมดปัญญาด้วยดำเว้ย นะเขียนหนังสือให้อาจารย์ไว้บอกวันที่เท่านั้นวันนั้น มาเจอกันที่ทุ่งนาตรงนี้ ทุ่งสัพพยาชัยนาท
ครับ
มึงกับกูยิงกันตัวต่อตัวจุดจบครั้งสุดท้าย
ตายกันไปข้างเลย
ไปข้างหนึ่ง เราก็มา ท่านท้าทายเราก็มา ถึงเราก็ท่านปากธงแดงไว้ธง ฝ่ายหนึ่งเสือเต็มเลย นะอีกฝ่ายหนึ่งตำรวจ115 คน
ครับ
พอเราเข้าไปในเขตนั้นมันตบมือเปล่าเลยตำรวจ
อ่า
เสร็จเสือดำเรียบร้อยคนนี้
ฮะ
ก็รู้มือขุนพันอยู่
ครับ
ขุนพันนะฆ่าเสือนะตัดหัวนะ
เพราะว่ายิงไม่เข้า
ไม่ใช่ขุนพันตัดหัวเสือนะไปต้ม แล้วก็เอาทำเป็นบันไดขึ้นสู่ที่พักขนาดนี้นะ
เหรอฮะ ตัด
หัวเสือ
หัวเสือ
ที่ยิงตายแล้วอ่ะ
โอ้โห
ดาบนี่อ่ะดาบอยู่นี่เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวนะครับตัดหัวเสือเนี่ยหมายความว่าตัดหัวคนที่เป็นเสือถูกไหมครับ ไม่ใช่สัตว์นะฮะ
คนที่เป็นเสือนะ
คนที่เป็นเสือเนี่ยพอฆ่าเสร็จตัดหัว
คนที่เป็นเสือนะท่านยิงตายแล้วท่านก็ตัดคนนะหัวคนที่เป็นเสือ
คนเนี่ยนะฮะ
ใช่หัวคน
นี่คือเรื่องจริงๆเลยนะคุณผู้ชมก็คือขุนพันธ์เนี่ยตัดหัวเลย แล้วก็
เอาไปต้มในกระทะ เสร็จแล้วลอกไอ้พวกหนังออกเสร็จแล้วก็ทำเป็นบันไดขึ้นแล้วไหลหัวไม่อยู่คนเดียวขึ้นที่พักขนาด
เพราะว่าอะไรครับ
ท่านมี เวทมนต์จอมขมังเวทอะไรของท่านไม่รู้ท่านทำอย่างนี้อ่ะ
ครับนี่คือเรื่องจริงๆเลย
ท่านไม่ตัดหัวไม่ได้คือหัวเสือดำเสือไม่เหตุนั้นตัดไม่ได้ ถึงได้อยู่ในปัจจุบันนี่ไงเอาเล่าต่อ
เนี่ย อยู่ตรงนี้นี่เห็นอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะมาเจอกันแล้วยังไงต่อ
แล้วบอกท่านครับ ถ้าพลตำรวจตรีขุนพันธนรักษ์ราชเดช ท้าผมผมไม่ยิงกับท่านหรอก ท่านเป็นพิทักษ์สันติราษฎร์เป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานของท่าน ถ้าขุนพันท้าผมผมต้องยิงกับท่านในฐานะผู้ชาย แต่บอกเอ้ยพลตรีขุนพันไม่ได้ท้าขุนพันท้าเฉยๆไว้ดำ
ครับ นะฮะ
อ้าวงั้นยิงกัน
1 ต่อ 1 1 ต่อ 1แล้วก็ลูกน้องอยู่เป็นกอง
ตึงตรงนึง อยู่ห่างหมดห่างหมด
อยู่ห่างหมดแล้วมาชนกัน
แล้วยืนกัน
อยู่ใกล้ใกล้กันขนาดไหนฮะหลวงปู่
5 เมตร5 เมตรนู่นขอบนู่นนะนู่นขอบนู่นอ่ะขอบนั่น
5 เมตรก็ประมาณเดี๋ยวนะครับ 5 เมตรเนี่ยนะครับ5เมตรนี่จะประมาณนี้
นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
นี่ประมาณนี้นี่เสือดำ นี่
คุณพันอยู่นี่
ขุนพันธ์อยู่นี่
นี่คุณพัน
แล้วก็สู้กันอย่างนี้
เหียหน้าก็หากันก่อนอย่างนี้ยืนอยู่เห็นหน้าอย่างนี้แล้วเป่านกหวีดปี๊ดแล้วหมุนตัวมา
ครับ เป่านกหวีดปั๊บ
ยิงกัน
หมุนตัวมาหนึ่งที ฟึบแล้วก็
โป้ง
ยิงเลยควักปืนออกมายิงเลยอย่างนี้ก็โดนสิหลวงปู่ใกล้ขนาดเนี้ย
ยิงเลย ใช่ ไม่ออก ยิงไม่ออก
ชักปืนอย่างนี้เลยเหรอระยะอย่างนี้เลยนะ
ยิงตัวท่านไม่ออกท่านถือปืนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อเป็นคนแม่นปืนยิงด้ามปืนแตก มือหลุดมือปืนขุนพันธ์หลุดมือ
ยิงปั้งเข้าไปหลุดมือ
ยิงถูกด้ามปืนหลุดมือท่านบอกไงท่านบอกไง
แล้ว ครับ
อันดำ มึงแม่นขนาดนี้เชียววะ อีกสักครั้งครั้งสุดท้าย ครั้งที่สองหมุนตัวปังมีดปิ๊บหมุนตัวป่ะยิงในมือซ้ายปังกระสุนอุดหัวเข้ารูกระบอกปืนท่านเลยความแม่นของพ่อ
โอ้โห
เรื่องจริง
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวอธิบายชัดๆอีกทีนะครับ เสือดำแล้วก็ขุนพันธ์มีการดวลปืนกัน วิธีการดวลปืนก็คือจะให้ยืนกันเนี่ยห่างประมาณสัก5 เมตร
5 เมตร5 เมตร
5 เมตรนะครับแล้วถือปืนอยู่ระหว่างขุนพันธ์กับเสือดำเนี่ยหลวงปู่เสือดำที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอหมุนตัวปั๊บเป่านกหวีดปิ๊ก
หมุนตัวยิงกันเลย
ก็ยิงปืนใส่กัน
ใช่ปรากฏว่าไม่ออกทั้งสิ้น
ไม่ออกทั้งคู่เลยนะครับครั้งหนึ่งหลวงพ่อเสือดำก็ยิงเข้าไปที่
ปืนดำปืน
ด้ามปืนของขุนพันธ์แล้วปืนก็กระเด็น
ขุนพัน
อีกครั้งหนึ่งก็ยิงเข้าไปที่เข้าไปในกระบอกปากกระบอกปืน
รูปืนกระบอกปืนเลย
ปากกระบอกปืนถูกไหมครับ
ก็หัวศูนย์ไม่อัดที่นั่นเลย
อัดเข้าไปแม่นอย่างนั้นเลยหลวงพ่อโอ้โห
อ้าวจริงจริง จริงๆไม่ใช่ไม่หาเรื่องจริง
เหมือนหนังเลยมันหนังอภินิหารเลยเนี่ย แล้วเสร็จแล้วสรุปก็เอาชีวิตกันไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็คุณพันธ์บอกอย่างนี้ ไอ้ดำ เดินเข้ามากอดหลวงพ่อเฮ้ย มึงลูกศิษย์ใครวะ
ครับ
บอกกูที มึงที่เป็นคนที่ยิงกันไม่ออกแม่นยิงกูดักยิงมันมากี่ร้อยครั้งไม่เคยได้ผลสักทีหายตัวก็หายหาล้อมก็ไม่เจอ
ฮะ
เอาสมุดออกมาให้อ่านดู เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน
ครับ
บอกเอาอย่างนี้ กูจะกลับกรมตำรวจได้ก็เพราะมึงจะต้องให้กูทำยังไงร่างคดีมึงให้หมดเอาเสื้อผ้าของมึงเนี่ยมาเผา ขอลูกน้องคน ยิงให้ตาย แล้วก็เผาเดี๋ยวนั้น นะเสร็จเป้าจนเผาเสร็จเรียบร้อยเอากระดูกบริเวณเขาถ่ายรูป ส่งกรมตำรวจว่าบัดนี้เสือดำสิ้นชีวิตด้วยมือขุนพันแล้วนี่สาเหตุ ถึงอยู่ตั้งปัจจุบันนี้
ถึงจบถึงไม่มีการจองล้างจองผลาญและฆ่ากันละ
ถึงจบ เรื่อง
แสดงว่าหลวงปู่ลูกน้องของหลวงปู่ก็เสียสละชีวิตตัวเอง
ช่วยตัวเอง
ออกข่าวไหมฮะตอนนั้น
ออก
โอ้โหดังเลยออกข่าวคนทั้งประเทศ
รู้หมด
รู้หมด
แล้วมึงต้องไปบวชนะเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็นทวีศักดิ์
อ๋อ
บวช
จากตรงนั้นก็เลยกลายเป็นหลวงพ่อทวีศักดิ์
จากตรงนั้นทวีศักดิ์
ก็คือเสือดำณปัจจุบันนี้นี่เองเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับหลายคนคงอยากจะเห็นแล้วว่า ตะกรุดเครื่องรางของขลังนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีคาถาอาคมของหลวงพ่อเสือดำมีจริงหรือเปล่าเห็นแล้วจะเนี่ยเป็นยังไงอาจจะเคยได้ยินมาบ้างตอนนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตครับนะฮะหลวงพ่อครับขอดูได้ไหมครับ
ได้
เป็นยังไงฮะหลวงพ่อไหนขอดูมีตะกรุดคาถาอาคมยังไงเดี๋ยวขอดูเบื้องต้นก่อนตรงนี้ตรงนี้นี่คืออะไรฮะเดี๋ยวให้หลวงพ่ออธิบาย
นี่ตะกรุด7-8อาจารย์
นี่คือสมัยที่สู้กับขุนพันธ์เลยได้ป่ะฮะ
ใช่สิ
โอ้โหนี่ครับ
พวงนี้เรียกพวงประกาศสิทธิ์ละ เราเอามาจะให้
อะไรนะฮะ
เอาไหมล่ะ
เอาฮะหลวงพ่อ <laughs> ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยครับ
อยากจะได้ใช่ไหม
ครับ
ต้องตัดสินใจเป็นเสือกูสิ
เสือกิจไหวไหมฮะเสือกิจ
เดี๋ยว
น่าจะไม่รอดนะฮะ
แก้ให้ดูแก้ให้ดู
ไหนดู
เนี่ยมี7อาจารย์ใช้สมัยนั้น
นะฮะ ดูนะครับคุณผู้ชมตั้งใจดูเลยครับตอนนี้
นี่
นี่คือตะกรุดจริงๆเลยนะครับ
จริงๆเลยนี่
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่ครับ นี่
หลวงปู่จุก นะหลวงพ่อเงินบางคลานแล้วก็หลวงพ่อกลั่น
ครับ
นี่หลวงพ่อทาพเนียงแตกหลวงพ่อคงบางกระพร้อม
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
หลวงพ่อแช่มัตตะก้อง
ครับ
หลวงพ่อปานในบางนมโคหลวงพ่อทบชนแดนหลวงพ่อปานคลองด่าน8อาจารย์นี่และเชือกนี่วัดเขาอ้อ
อ๋อนี่เชือกวัดเขาอ้อนี่เป็นเชือกศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ศักดิ์สิทธิ์สิ
แล้วเวลาเรา
ลองคาดด้วยลองคาดด้วยสิ
พกยังไงฮะหลวงพ่อ
อ้าวคาดเอวไปละพัน
อย่างเงี้ยฮะ
คาดไปแล้วดึงมาพันดิ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ดึงข้างล่างมาพันนี่ขึ้นมาหน่อยสิ
ขึ้นมาหน่อยครับครับเดี๋ยวนะฮะเอาสูตร
เอาพวกเราปืนมาลองเถอะ
เอาปืนฮะหลวงพ่อเดี๋ยวใจเย็นนะฮะใจเย็นนะเดี๋ยวนะครับ
พันไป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 
นี่พันไป
พันไปแล้วก็ผูกพันให้มีนะผู
พันไปพันไป
กไม่กระตุกให้ดีผูกแล้วยาผูกยาวผูก
ครับนี่ใช่ไหมฮะ
ผูกไป
นี่คือที่เวลายิงแล้วเนี่ย
นี่พวกนี้ต่อสู้มาตลอดชีวิตรอดมาพวงนี้แหละ
ไหนผูกอ่ะ
อย่างพ่อทำมาแยะใครอยากได้ไปที่วัดชินวล
เดี๋ยวนะครับนี่นะฮะ
เห็นไหม
ผูกหน่อยนี่ดูนะครับดูคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตะกรุดที่ผมใส่อยู่เป็นตะกรุดที่ สมัยก่อนเนี่ยคงเรียกว่าเสือดำ
ใช่
ใส่แล้วก็สู้กับขุนพันธ์
มาตลอด
ใส่แล้วก็สู้กันมาที่บอกว่ายิงไม่เข้าทำอะไรไม่ได้หายตัวได้ฟัน
หายตัวได้ นี่แหละ
ไม่เข้าเนี่ยนะครับนี่คือตะกรุดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะที่เห็นอยู่เนี่ย
ใช่ใช่
นะครับ โอ้แน่นถอดไม่ออกแล้วอะหลวงพ่อทำไงดีอะ
เอาไปสิ
ถอดไม่ออกแล้วอะ
เอาไปสิ
<laughs> นะฮะโอ้โห
เดี๋ยวให้ดอกหนึ่งเหมือนกัน
ความรู้สึก ครับอ่ะแกะ
ทำเองมี
และในวันนี้นอกจากท่านจะเอาตะกรุดจากเกจิอาจารย์ชื่อดังของสุดรักสุดหวงเนี่ยมาให้ชมมาแล้วเนี่ยนะฮะท่านยังนำของขลังซึ่งหลวงพ่อเสือดำเป็นคนสร้างเองแล้วก็นำมามอบให้กับผมกับทีมงานตลอดจนแฟนรายการอีกด้วย
โอ้ได้ของดี
อ่ะ
ตั้งใจนะสลัดชังสัเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานาภาโวสัทธารา
เดี๋ยวนะ
ซึ่งหลวงพ่อเสือดำได้ปลุกเสกกันแบบสดๆในรายการเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดพระพุทธคุณ
คโตเต หะฮือท่านทั้งหลายข้าพเจ้ามีกำแพงแก้ว
พระผงหลวงปู่สุขพระผงสมเด็จผ้ายันตะกรุด
ทั้งเจ็ดชั้นกั้นหน้าข้าพเจ้า
และก็หนังสือซึ่งท่านบอกว่ามีพุทธคุณทำให้ร่ำรวยและก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
กันตูกูทัตติ เท้าเถิ ปืนคำสายเหล็กแหลนสารพัดเสี้ยนมองตูกูไม่เห็นสาวรังวรังญาติโยมทั้งหลายลือไปทั่วชื่อเสียงที่อสังสโลกุจักคุพระ
แล้วไม่ทันที่จะสิ้นเสียงอาคมนะฮะที่หลวงพ่อเสือดำท่องมนต์
พุทโธภควติ เจ็บมา
ญาติโยมก็มาลุมมันใหญ่เลยเอาของขลังกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวโดยเฉพาะคุณตุ๊กกี้พิธีกรร่วมรายการเนี่ยไม่พลาดเลยนะฮะ
จนาปพุทธนาจะเป็นสีตามาพมาอา
ผมเองก็ด้วยเหมือนกันครับ
ชนกล้องครับใจเย็นนะ
ภะลาภาเอหิ นามุตตโมปิโยนาคะตุปันดานังปินี่
คุณผู้ชมครับตอนนี้นี่ญาติโยมต่างๆเนี่ยมารอ เครื่องรางของขลังจากหลวงพ่ออยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยนะครับที่ติดตามในแฟนเพจของผมอยู่เนี่ยนะครับติดตามให้ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมอบในแฟนเพจด้วยนะฮะเอาละฮะหลวงพ่อครับต่อไปนี่เป็นยังไงครับ นี่คือ
นี่
ตะกรุด
หนึ่งมหาปัทมังและก็เมตตาค้าขายคงกระพันชาตรีผู้หญิงได้ไปแล้วนี่นะมีอำนาจในตัวเสร็จสามีจะโกรธ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าบรรยากาศในสตูวันนี้เนืองแน่นด้วยแรงศรัทธาที่ล้อมรอบตัวของหลวงพ่อเสือดำดูสิฮะวันแน่นจนหลวงพ่อเนี่ยจะต้องโยนแจกเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยการพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานทุกคนเลยครับ
สา
และก็แฟนรายการที่เข้ามาชมในวันนั้นด้วยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลจริงๆครับ
ยะ ภูภควโตภาติตัง
อยากได้เอาคาถาแรกนี่ขอเป็นมหาอุดได้ไหมครับยิงไม่เข้าฟันไม่เข้า อยู่ยงคงกระพันอย่างนี้มีไหมฮะ
บทนี้สำคัญมากสัทธาทะนุง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับตำนาน ขุนพันธ์มือปราบจอมขมังเวทเวลาที่ยิงเสือเสียชีวิตแล้วยิงเสือตายแล้วเนี่ยจะเอาดาบเล่มนี้ตัดคอเสือเอากระโหลกหรือว่าศีรษะไปต้ม
ใช่ ต้ม
แล้วก็ถลกหนังเนี่ยออกเอากระโหลกเนี่ยวางเป็นพื้นบันไดแล้วก็เหยียบขึ้นไป
แล้วลอก เหยียบขึ้นไปที่พัก
บนบ้านนี่คือเรื่องจริงๆเลยนะครับนี่นะฮะ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีลาโนหัวฉีด กลุ่มปตท.